สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาพร้อมกับเมนูเด็ดๆ ของเฮาแหมแล้วนะเจ้า เฮาจะมาเยียะต๋ำน้ำพริกไข่กั๋นนะเจ้า มาผ่อเลยเจ้า อันนี้ต้มไข่ไว้สามแก่นเจ้านี่นะ เสร็จแล้วก็จะมีพริกเนาะ แล้วก็หอมแดงหอมขาว ง่ายๆ เลยเจ้า บ่มีหยังนักเนาะ ต้มน้ำพริกไข่นี่นะ แล้วนี่ก็จะเป๋นผักป้อมต้นหอม ป่ะ เฮาไปต๋ำกั๋นเลยนะเจ้า ขั้นตอนแรกนะเจ้า ใส่พริกลงไป แล้วก็หอมแดงหอมขาวลงไปเลยเจ้า มา นะเจ้า กั๋นนี่ ปรุงเครื่องนะเจ้า ใส่ผงชูรส บ้านนี้บ่ค่อยกิ๋นเกลือเต้าใดนะเจ้า ใส่น้ำป๋าเอา มาใส่ไข่ลงไปเลย หั่นหื้อมันเป๋นอันน้อยพ่องเนาะ จะได้อันต๋ำง่าย ต๋ำหมดเลยสามแก่น ยั่วเลยเจ้า กำนี้ยั่วเลย เข้าเลย มาเจ้า ซอยผักป้อมต้นหอมใส่ไปเลยกำนี้ มาเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้านี่ เตอะ เหมาะ เหมาะ ตักใส่ถ้วยเลยกำนี้ สามแก่น นี่นะเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า สำหรับเมนูต๋ำน้ำพริกไข่เฮานะเจ้า เยียะง่ายๆ กิ๋นง่ายๆ เลยนะเจ้า ลองไปเยียะกั๋นผ่อเน่อเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้า เพจอาหารเหนือบ้านเฮาต้องขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า